สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของตัว เอ ซี Analysis เนาะเบื้องต้นแล้วก็จริงๆ จะบอกว่า เอ ซี Analysis ก็ไม่ไม่เชิงเนาะพูดถึงเรื่องของ Rectifier Analysis แล้วกัน แต่ว่าวิดีโอนี้อาจจะยาวนิดนึง แต่ว่าจะให้เห็น tool แล้วก็วิธีการกำหนดอะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะทำวงจร Rectifier เนาะในสมมติว่าง่ายที่สุดเวลาเราทำวงจรทดสอบ Rectifier ก็คือมีไดโอดเนาะมีมี half wave กับ full wave นะครับมี half wave กับ full wave อ่าเราลองทำ อ่าเป็น half wave ก่อนก็ได้ครับ half wave ก็จะมีไดโอดนะครับ ทีนี้ถ้าเราดูใน library เนี่ย ตรงนี้นะครับ เป็น common library เราจะพบว่ามันจะมีไดโอดแค่ หนึ่ง เอ็น สี่หนึ่งสี่แปด นะครับ จริงๆ จะไม่จะไม่มีปกติที่เราใช้ที่เป็น rectifier ส่วนใหญ่จะเป็นอ่า หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือตระกูล สี่ศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เนาะ เพราะในนี้มันไม่มีนะครับ จริงๆ ถ้าเราใช้ test เฉยๆก็ได้ แต่ว่าเพื่อให้มันใกล้เคียงกับตัวที่ที่เราจะเอาไปใช้งานจริงในการ rectifier จากไฟกระแสสลับเป็นไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ย ก็จะใช้เป็นตระกูล หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เนาะ เพราะฉะนั้นก็มาที่เราก็จะหาที่ Spice Library เนาะนะครับ อันนี้ผมเคย search ไว้แล้วแต่ผมปกติมันก็จะเป็นหน้าว่างๆอย่างนี้นะครับ ปกติเราก็ search หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ที่เราที่เรานั่นนะครับ อ่ะมันก็จะมีโมเดลแค่อันเดียว ทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกคือตัวโมเดลในใน EasyEDA เนี่ยนะครับ มันมันไม่ได้มีหมายถึงว่ามันไม่ได้ใช้ได้ทุกอันนะครับ โดยเฉพาะตัวที่เป็น user contribute เนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ทุกอันนะครับ เพราะฉะนั้นเราโดยเฉพาะต่อกรณีทำเป็น simulation เนาะอันนี้ต้องต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อย่างเช่นอ่ะสมมติว่าแม้กระทั่งเอาเป็น system เลยก็ได้ ตัว system เนาะมันบอกว่าเป็นตัว ทรี ดี แล้วลอง press ลองดูนะครับอ่ะโอเค ผมซูมมานิดนึงแล้วกันนะครับ ทีนี้ผมก็วิธีการใส่ก็คือใส่ซอสไฟฟ้ากระแสสลับเข้าไปเนาะในนี้เราอาจจะใช้ฟังก์ชัน gen ก็ได้ หรือว่าใส่ซอสเป็น เอ ซี source ก็ได้ตัวนี้นะครับอ่านะครับตรงนี้ใส่เข้าไปนะปกติมันอาจจะเป็นรูป ดี ซี เนาะอย่างเช่นตัวนี้นะครับ อาจจะอยู่ในรูปของ ดี ซี ไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับ เราอาจจะต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น sine นะครับ โดยปกติก็ default เป็น ห้าสิบ เฮิร์ตซ์เนาะแล้วปกติผมแนะนำคือให้ตัว time delay ให้เป็นศูนย์ซะนะครับ amplitude ก็อาจจะสมมุติว่าเราต้องการใช้ตัวนี้คืออาจจะเป็นสัก เก้า โวลต์เลยก็ได้ เราใส่ค่าเข้าไปเลยก็ได้ครับนะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีหนึ่งทำยังไงนะครับ ก็เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ connect อ่ะสมมติเรามีโหลดสักตัวหนึ่งโหลดเป็นความต้านทานสักตัวหนึ่งสัก หนึ่ง เค ก็ได้หรือหรือหรือเท่าไหร่ก็ได้นะครับโอเคอ่ะสมมติเป็นโหลด หนึ่ง เค นะครับโอเคผมก็ connect กันอ่าโอเค จะให้ดูดูผลหลาย ๆ อย่างเนาะที่มันเกิดขึ้นว่ามีอะไรบ้างนะอุ้ย นะครับโอเค อ่าอันดับแรกเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าวาดวงจรเสร็จแล้ว เราจะใส่วิธีการใส่เนี่ยใส่ วิธีการมอนิเตอร์ทำได้หลายอย่างหนึ่งวิธีง่ายนั่นก็คือใช้ตัว probe นะ voltage probe ตัวนี้ ใส่ไว้ คือปกติตัวเนี้ยมันจะ reference กับ ระนาบ ground เออเป็น ground เนาะเป็น ground เสมอ แต่ว่าอ่ะลองดูซิว่าเราวันนี้เราบอกว่าเราซิมปุ๊บ ซิมถ้าปกติถ้าเราไม่ทำอะไรเรากดซิมเลยเนี่ย มันจะ default เป็น อะไรครับ เขาบอกให้ save ก่อนเนาะถ้าเป็นดอกจันให้ save ก่อนเราก็ save save ก่อนอ่ะโอเค save เสร็จปุ๊บอ่ะเราถ้าเราไม่ไม่ได้เซตอะไรเรา run simulation เลย ไหมครับ มันจะบอกว่าอันเนี้ยวงจรมันไม่มี ground อยู่เนาะเพราะฉะนั้นทำ EasyEDA เวลา simulation ต้องเป็น ground เสมอ ต้องมี ground แล้วนะเออต้องมีจุด reference เสมอเนาะ ground เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ ground จริงๆแต่ทั้งสามอันเนี้ยมี equivalent เท่ากันเนาะก็เราจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่าผมอ่าต้องมี ground นะครับ แล้วก็กดซิมปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะขึ้นมาเลยนะ ตัวนี้คืออะไรก็คือเป็น transient simulation transient analysis ขึ้นมาเลย เพราะอันนี้แค่วันนี้มันเป็น default เนาะเป็น default เราสามารถเปลี่ยนขนาดมาสัก สิบสอง เป็น default ก็คือจุด tran เนี่ยจุด tran เป็น option เนาะสองตัวนี้นะครับ คือถ้าเราไม่ config อะไรมันจะขึ้นมาอย่างนี้เสมอนะครับ ก็คือ เป็นอะไรครับ ถ้าเราดู waveform ก็คือสอง sec นั่นเองเนาะนะครับ เราสามารถที่จะซูมดูได้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็น half wave แล้วนะครับ ฮะ เนื่องจากเราวัดเฉพาะ output อย่างเดียวนะครับอ่า ทีนี้ถ้าเราอยากดูให้มันสั้นกว่านั้นนะครับ เนื่องจากความถี่ ห้าสิบเฮิร์ตซ์เราเห็นแล้วโอเคประมาณสักร้อย millisec ก็น่าจะได้แล้วนะครับ แล้วเราเราวัดสอง probe นะครับก็คือวัดที่ input ด้วยก็ได้นะครับ อ่าผมก็เปลี่ยนชื่อตัวนี้ จริงๆ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ สอง แบบคือเปลี่ยนตรงนี้หรือเรา double click ก็ตรงนี้เลยได้ครับ ก็เป็น input ก็ได้ครับ อ่า input นะครับ อันนี้ก็เป็น output ก็ได้ นะครับอ่าครับ ทีนี้ผมก็จะ set sim ใหม่ให้อยู่ในตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี transient เอ ซี analysis ตัวเนี้ยนะครับ default มันจะขึ้นหนึ่ง microsec แล้วก็หนึ่ง millisec นะครับ ปกติก็คือเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่ามันประมาณสักสักสักเท่าไหร่เมื่อกี้ร้อยร้อยแปดสิบสองร้อยอ่ะสองร้อย millisec อ่ะสมมติว่าสองร้อย millisec start ที่ศูนย์เห็นไหมครับ พอเราใส่ตัวนี้ปุ๊บมันจะฟ้องว่า อัตราส่วนของตัว ไอตัว step กับตัวเนี้ยมันไม่เกินไม่ควรเกินหมื่นนะครับ แสดงว่า ทำได้ สอง อย่างก็คือเราควรจะลดตัวนี้ลงหรือเราเพิ่มตัวนี้นะครับ ในนี้ผมก็อาจจะเพิ่มตัวนี้ก็ได้ครับ เป็นร้อยก็ได้นะครับ อ่ามันได้ละแล้วก็ run นะครับ อ่าโอเคมาแล้วมันก็จะมี สอง กราฟเห็นไหมครับ กราฟสีนี้ก็เป็น V out สีนี้ก็จะเป็น input นะครับ เราสามารถแยกกราฟได้ไปที่ waveform นะครับ แล้วก็เลือกว่าเอากราฟนี้เป็นกราฟที่ สอง ได้ นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้มันเป็น ห้าสิบเฮิร์ตซ์แล้วตัวนี้เป็น อะไรครับ เป็น half wave นะครับ ฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับ เป็นวิธีที่หนึ่ง นะครับ ที่เราสามารถทำได้ แต่สังเกตเห็นว่า โอเค อันนี้ อันนี้ผมไม่ให้ดูว่า โอเค อันนี้มันแสดงว่าโมเดลนี้มันใช้ได้นะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราอยากเปลี่ยน สมมติว่าผมจะยกตัวอย่าง เช่น ผมก็ไปใน Library แล้วเป็น User Contribute นะ นะครับ ผมมั่วๆมาแล้วกัน ผมใส่เอาของคนนี้มา ปั๊บ อ่า เป็นตัวนี้นะครับ แล้วผม paste เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปดูนะครับ แล้วเราก็กดซิมเหมือนเดิมเลย อ่า แสดงว่าโมเดลนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ คือจะบอกว่าเดี๋ยวผมต้องหาตัวที่มันเป็นโมเดลที่มันไม่ได้แล้วกันเนาะ เราก็เดี๋ยวผมใน SPICE อาจจะ อ่า ตัวนี้ก็ได้ครับ ลองลองดูเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวไหนมันได้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดู กดซิมดู ปกติตัวที่มันไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นฟ้องเลยว่ามันไม่มี library เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ครับว่าตัว error ตัวนี้แสดงว่าตัว sub circuit หรือไอ้พวกนี้ข้างในเนี่ย มันไม่ได้ถูกสร้างเป็น SPICE model หรืออะไรไว้นะครับ มันอาจจะเป็นแค่ตัวโมเดล footprint เฉยๆก็ได้นะครับ เพราะนั้นในกรณีที่เราใช้ตัว SPICE Library เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ให้ใช้ตรง System นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องลองแล้วดูว่าผลมันใกล้เคียงหรือตามหลักการมันใกล้หรือเปล่านะครับ อย่างเช่นตัว System เนี่ยอาจจะเพราะ System คือ create จากตัว ไอ้ ไอ้นั่นเลยนะครับ ตัวของ EasyEDA เลยนะครับ นะนะครับ เพราะนั้นต้องต้องเลือกให้ถูกต้องนะครับ ทีนี้เพื่อเพื่อให้วิดีโอมันไม่ยาวเดี๋ยวผมหยุดวิดีโอนี้ไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวต่อไปผมจะ ทำต่อคือว่าเดี๋ยวถ้าเราจะเปลี่ยนในในความเป็นจริงเราจะไม่ใช้ฟังก์ชัน gen ในการทำเนาะอย่างเช่นเราอาจจะต้องต่อไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ผ่านตัวหม้อแปลงเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าเราทำเป็น full wave rectify เราจะทำยังไง นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจบวันนี้วันนี้แค่นี้ก่อนขอบคุณครับ